พื้นฐานที่ทุกท่านจะต้องเข้าใจให้มากขึ้นนะครับว่าการจะเลือกฟิล์มที่มีคุณภาพนั้นเนี่ยมันมีความรู้อะไรที่เกี่ยวรอบๆกับตัวมันเอง พื้นฐานที่ทุกท่านจะต้องเข้าใจให้มากขึ้นนะครับว่าการจะเลือกฟิล์มที่มีคุณภาพนั้นเนี่ยมันมีความรู้อะไรที่เกี่ยวรอบๆกับตัวมันเอง ถ้าท่านมีความมีเวลาก็ต้องสนใจแล้วไปหาอ่านหรือฟังเอานะครับว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องอันแรกที่หนึ่งเลยครับเรื่องของความรู้เรื่องสเปกตรัมสเปกตรัมก็คือเรื่องของไอ้เรื่องเกี่ยวกับแสงเนี่ยแหละครับเป็นคลื่นเป็นอะไรที่มีองค์ประกอบของแสงที่มองด้วยตาเปล่าเห็นรังสี ยู วี อินฟราเรดที่เราคุ้นๆเคยๆแล้วก็จะเอาค่าพวกนี้มาบอกเรานะครับว่าฟิล์มเขามีคุณสมบัติในการลดต่างๆเท่าไหร่นี่คือเรื่องของสเปกตรัมและผมก็จะไปเจาะรายละเอียดนะถ้าสนใจอยากจะทราบต่อว่าสเปกตรัมจริงๆมันคืออะไร อันที่สองท่านต้องรู้ค่า ที เซอร์ ครับ Total Solar Energy Rejection คือค่าการลดความร้อนรวมของแสงแดดนั่นเองดีจริงแค่ไหนต้องดูที่ค่านี้แล้วมันมาจากอะไรคำนวณอย่างไรคราวหน้าผมจะลงรายละเอียดเหมือนกันนะครับ อันที่สามที่ต้องรู้คือโครงสร้างของฟิล์ม โอเคมันมีเทคโนโลยีการผลิตมาแล้วนะครับแล้วมันมีโครงสร้างอย่างไรโครงสร้างของชั้นประกอบกันเป็น layer layer นะฮะมีแต่ละส่วนทำอะไรอะไรได้บ้างนะครับมีหน้าที่อะไรเขาใช้อะไรประกอบนะมีชั้นกาวมีชั้น liner มีชั้นฟิล์มมีชั้นสีมีชั้นอะไรนะท่านก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าฟิล์มของท่านจะใช้ได้ดีแค่ไหนอย่างไรอันที่สี่คือเรื่องของประเภทของฟิล์มเราบอกแล้วมันมีเทคโนโลยีการผลิตใช่ไหมครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าที่มันผ่านมาทั้งหมดเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยนะครับมันมีฟิล์มกี่ประเภทนี่นะครับที่ผมจะมาเล่าให้ท่านฟังทีละเรื่องทีละเรื่องว่ามันมีองค์ประกอบหรือ type ของฟิล์มเนี่ยประมาณ ห้าหก ตัวเลยนะฮะเรื่องที่รู้ต่อคือเรื่องของอินฟราเรดเรื่อง ยู วี เรื่องอะไรพวกสเปกตรัมต่างๆอันนี้ก็ต้องแยกออกมาทีละตัวทีละตัวท่านจึงรู้ว่าอ๋อเวลาเราเลือกฟิล์มเฮ้ยมันดีจริงคือตัวนี้และนี่คือความรู้ที่ผมอยากจะนำเสนอและมาเผยแผ่แล้วก็มาแบ่งปันกันนะครับก่อนที่ท่านจะไปเลือกสินค้าที่ดีที่สุดคืออะไรท่านต้องรู้สิ่งเหล่านี้ก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ